ชก็กำลังดูลูกออสอยู่นะทุกคน เมื่อตะกี้เชคก็เห็นอยู่ว่ามันแบบว่าว่ายขึ้นมาตรงแถวขอบริมน้ำริมตลิ่งทางนี้ แต่ว่าพอตั้งใจดูตั้งใจหา มันก็หายไปเลยน่ะ สงสัยจะกลัวชายเกิลแน่เลยลงไปอยู่ใต้น้ำและ ทุกคน ทุกคนใครเคยเลี้ยงกบบ้าง ชายเกิลน่ะ เห็นเจ้าลูกออสอยู่ในนี้ แล้วชายเกิลว่าจะเอามาเลี้ยงสักหน่อย มันเริ่มมีวิวัฒนาการแบบจากลูกออสตัวสีดำมีหาง หัวม่องๆมีหาง แล้วก็แบบว่าค่อยๆมีขางอกมาทีละนิดละนิด แล้วก็เปลี่ยนกลายเป็น กบน่ะ ชายก็อยากเลี้ยงลูกออส โอ้ อยากเลี้ยงกบจังเลยน่ะ ใครมีประสบการณ์เลี้ยงกบบ้าง แต่ว่าที่แน่ๆชายเกิลน่ะ เคยเลี้ยงยุงด้วยแหละทุกคน แบบว่าอยู่ในอ่างแล้วก็มีลูกน้ำเสร็จแล้วกลายเป็นตัวม่อง แล้วก็ฟิ้งกลายเป็นยุง <laughs> จะว่าไปยุงมันไม่น่าเลี้ยงเท่าไหร่ เพราะว่าเลี้ยงเสร็จแล้วมันก็แบบว่าขึ้นมากัดเราน่ะ <laughs> ทางที่ดี ถ้าใครเจอแหล่งเพาะพันธุ์ยุงอย่าลืมคว่ำน้ำคว่ำขันจัดการด้วยนะ เดี๋ยวมันจะแบบว่าจัดการเราได้ โดนยุงกัดขึ้นมาเป็นไข้เลือดออกขึ้นมานี่เรื่องใหญ่เลย ส่วนเจ้าลูกออสเจ้ากบน่ะไม่น่ากลัวไม่อันตราย เพราะว่ามันเป็นสัตว์น้อยแค่กระโดดดึงดึงแค่นั้นเอง
โอ้ย
โอ้โอ้ บันนี่
เออ
เธอเพิ่งตกลงมาเลยนี่นะ
เออ เออ เออเออชายเกิล <coughs> สำลักอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยตัวดำ
เอ้า ก็ว่าล่ะ ฉันกำลังมองหาลูกออสตรงริมตลิ่งเลย แต่ที่แท้มันลงไปอยู่ตรงกลางน้ำแน่ๆเลยน่ะ ก็ว่าทำไมฉันไม่เห็น ก่อนหน้านี้ฉันเห็นมันอยู่ริมตลิ่ง
ๆโอ้ มันคืออะไรนะชายเกิล
ลูกออสไง ลูกออสที่จะกลายเป็นกบน่ะ ช่วงนี้เป็นกำลังเป็นช่วงเพาะพันธุ์กบ ทุกที่เขากำลังแบบว่าแบบเพาะพันธุ์กบกันอยู่น่ะ ชายก็เลยกำลัง ส่องดูอยู่ว่ากบอยู่ตรงไหนอะแย่อะไร
อุ๊แย่ละ ทำสารเร่งการโตตกลงไปในน้ำตั้งแต่หล่นลงมาเมื่อตะกี้น่ะ
โอ้บันนี่เธอกำลังทำการทดลองอยู่เหรอ ระหว่างที่เธอตกลงมาน่ะ
อะไรน่ะโอ้โอ้อะไรร่วง
อะไรร่วง อะไรร่วง เอ๊ะ มีอะไรร่วงลงมาอีก
โน่นโน่นโน่น โอ้
ลงมาอีกแล้ว อะไรน่ะ เอ๊ะ สารการโตเหรอที่เธอบอก เอ้า
ว้าว
เอ๋
อะไรน่ะ
เหมือนเห็นแวบๆเหมือนเป็นอยากเอ๊ะ
โอ้หัวกบ
บันนี่กบโตไวมากจากลูกออสที่ฉันดูอยู่กลายเป็น กบตัวใหญ่แล้ว
โอ้น่ารักมากเลยเป็นกบตัวใหญ่
โอ้กำลังเดินอยู่ด้วยว้าวโอ้บันนี่สารเร่งการโตของเธอมันแบบว่า
ว้าวกระโดดได้ด้วย
ว้าว
ว้าวลงน้ำอีก
รวดเร็วเกินไปน่ะโอ้
ว้ายโดนกระแทก้หน้า
เย ยตั้งตัวไม่ทัน
โดนกระแทกยอดหน้า
เออโอ้ เออสภาพ จากลูกออสตัวน้อย กลายเป็นกบอะไรเนี่ย
จะพูดอยู่คำเดียวด้วย
ใช่ โบเนกาอัมมารัมโบเนกาอัมมารัมเอ๋ มันหายไปไหนแล้วน่ะ เอ้ยแต่ว่าตะกี้
เหมือนมันลงไปข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่ก่อนหน้านี้ฉันเห็นมันลงไปข้างล่างเอ้ยมันอาจจะลงไปข้างล่างแล้วสงสัยมันต้องการอยู่ในที่อับชื้น
ข้างบน โอ้ งั้นเราก็แค่กั้นไม่ให้มันออกมาง่ายที่สุด
ใช่เลย จี
<chuckles>
เฮ้อมันเป็นกบที่เธอเร่งโตเอ้าเธอมีสารเร่งโตแล้วเธอมีสารที่แบบทำให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหม
ไม่ได้หยิบมา มันมาพร้อมบันนี่ไงตอนแรกบันนี่วาร์ปมานี่เพราะว่าบันนี่ไปตึกด็อกเตอร์มาแล้วตึกด็อกเตอร์ก็กำลังผลิตยาชิ้นนี้อยู่แล้วบันนี่ก็ไปแอบขโมยออกมาบันนี่รู้ด้วยว่าบันนี่ทำไม่ดีนะแต่ว่าบันนี่ก็แค่เอาออกมาเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของทุกคนแล้วคราวนี้มันก็วาร์ปฟึบออกมาเลยตอนบันนี่เข้าห้องสีแดงน่ะ
เอ้า เอ้า งั้นฉันว่าเธอกำลังเจอต้นเหตุของการวาร์ปของเราแล้ว ต้องเป็น
ใช่เหรอ
ด็อกเตอร์แน่นอน โอ
ว้าว แค่พูดถึงด็อก้เตอร์บันนี่ก็กระเด็นมาอยู่ตรงนี้เลยเหรอเนี่ย
โว้วเย้ยโอ้แย่แล้วโอ้ฉันกำลังตกลงไปในโอ้ยเกือบไปแล้วนะเกือบตกลงไปใต้ดินซะแล้วโอ้โหควันฟุ้งเลยฉันก็ว่า
ว้าวโอ้
แน่นอน 100%แล้วแหละว่าเป็นด็อกเตอร์
โห บันนี่
ฉันก็ว่า
เออกบมันออกมาแล้วชายเกิล
เออ
บันนี่อยู่ข้างบน สะพานแล้วชายเกิลอยู่ไหนน่ะ
โอ้ฉันยังอยู่ที่เดิมน่ะ เฮ้กบมันออกมาจาก ใต้ดินนี้แล้วเหรอ เมื่อตะกี้ฉันยังอยู่โอ้โอ้
<laughs> เอาช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ เมื่อตะกี้ฉันอยู่ใต้ดินเออฉันก็คิดว่าเออ
ต้องเป็นด็อกเตอร์แน่นอนเลย
เย้ยอีกแล
ว้าวนั่นเอาอีก้แล้ว
วเอ้ยโอ้ย
พูดถึงไม่ได้เลยชัวร์เลยต้องเป็นด็อกเตอร์เลยชายเกิลเธออยู่ไหนละ
โอ้ย โอ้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  ยลงมาอยู่ที่เดิมอีกแล้วน่ะเพิ่งขึ้นมาแล้วกลับลงไปอีกแล้วโอ้ เพิบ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  ชึบโอ้
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
นี่มัน กบสีแงแกไปแล้วกบย่างบันนี่เธอดูกบย่างสิโอ้ดำปีเลยน่ะ โอ
ฮึบก้ระโดด
บันนี่เธอดูสิกลายเป็นกบย่าง เอ้ย
โว้วกบดำ <chuckles> กบดำดื๋ยกบดำดื๋ยอ้าวเท่านี้ก็จัดการได้แล้วนี่
ใช่เลยเท่านี้เราก็จัดการได้แล้ว
<chuckles> แสดงว่าด็อกเตอร์ไม่ฉลาดนะเนี่ย
<laughs> ด็อกเตอร์จัดการ จริงๆแล้วด็อกเตอร์จัดการให้เรานี่นา
เราต้องถ่างขากบ
เอ้า <laughs> โอ้สภาพเธอดูสิแผ่นยางด้านในมันเบี้ยวบิดเบี้ยวลงไปด้วยเพราะว่าน่าจะโดนความร้อนน่ะ
จริงด้วยแฮะ <laughs> ด็อกเตอร์ทำอะไรเราไม่ได้หรอก
เอ๊ะ
โอ้ มันจะส่งกบมาจากข้างบนด้วย
โอ้ โอ้
ตัวชายเกิลดูสิมันติดอยู่บนข้างบนฟ้าด้วยตัวหนึ่งน่ะ
โอ้โอ้ โอ้ตรงนั้นต้องเป็นทางที่แบบว่าออกมาแน่เลยโอ้แย่แล้ว
โอ้มันหลายตัวแล้ว
เออ
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
เย้
เฮ้ย <chuckles> พูดถึงด็อกเตอร์ก็โดนอีกแล้ว
ยโอ้แต่ว่ารอบนี้โอ้ไปกลายฉันก็กลายเป็นคนไฟลุกคนไฟบินคนไฟลุกโอ้โอ้ ว้าวเออชายเกิลมาถึงหอคอยได้อย่างรวดเร็วเลยนะบันนี่
โอ้ โอ้ไม่ที่โดนกบเขมือบอยู่ชายเกิลช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้โฮโดนเตะก้านคอ
เอารีบมาหอคอยเร็ว
ไม่ทันแล้วชายเกิล
โอ้โอ้มันยังเหลืออีกตัวหนึ่งนี่ตัวอื่นโดนจัดการด้วย ลูกระเบิดนิวเคลียร์ของด็อกเตอร์ไปแล้วเพิบเพิบเพิบเฮ้ยเชคก็รีบเข้าหอคอยเลยเชคก็นี่แบบว่าโชคดีมากเลยนะทุกคน โดน ระเบิดปุ้ม กระเด็นมาทางฝั่งหอคอยเลยไม่ต้องเดินในเขาวงกตให้เหนื่อย <laughs> มาถึงหอคอยแล้วจ้า ดูสิเจ้ากบ Boneca Ambalabu นั้นกำลังพยายามเดินในเขาวงกตแต่ว่ามันเดินไม่ได้แถมติดด้วยปกติมีพลังกระโดดตอนนี้ก็กระโดดไม่ได้แล้ว <laughs> ห่วงยางติดเขาวงกตโอ้เธอขึ้นมาแล้ว
โอ้มันเหลื
เฮ้ย
อแค่ตัวเดียวชายเกิล
ใช่เลยมันเหลือแค่ตัวเดียวโอ้แต่ว่ามันเดินมาได้ถึงตรงนี้แล้ว
ฉันว่าเราจัดการมันได้นะ
เฮ้ยใช่
เราอาจจะป้องกันมันได้ชายเกิล
ฉันว่า เราอาจจะ ระหว่างป้องกัน
เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวชายเกิลร่วง
โอเค เราก็สามารถยิงมันได้นะ
จัดการมันเลย
เอ้ยถ้าฉันจัดการ
นี่มันนี่ป้องกันแล้ว
เผากัน
โอ้ โอ้ชายเกิลยิงอะไรน่ะ
เอาฉันยิงมันนะสิ
มันกระเด็นใส่เรานะ
โอ้โอ้ <laughs> สงสัยมันรุนแรงไปมีที่กั้นมันเลยกระเด็นกลับน่าเกิดพลังสะท้อน โอ้
บัน
ด้วยความกบมันกระโดดได้เธอก็เลยทำหลังคาด้วยใช่ไหมกันมันร่วงลงมาตรงกลาง
นี่จะทำ ใช่แล้ว บันนี่กำลังทำอยู่นะ
โอ้
ทุกคนเป็นกำลังใจให้บันนี่ด้วยนะมันเหลือแค่ตัวเดียว ต้องส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้บันนี่นะ นี่เรียบร้อยแล้วชายเกิล
ใช่เลยเฮ้อโอ้ดูปลอดภัยหายห่วง เอาดูสิ
ตรงนี้เราก็เปิดช่องนิดนึง ปึ๊บ ได้ไหม
ได้เลยดูถ้ามันกำลังคิดอยู่ว่าจะเดินมาหาเรายังไง <laughs> มันใช้พลังกระโดดในเขาวงกตไม่ได้แฮะ
<laughs> มันไม่ฉลาดหรอกชายเกิลเชื่อบันนี่เถอะ
เอ๊ะกระโดดได้แต่ข้างนอกน่ะดูท่าแล้ว
มันกำลังเดินดีๆมาอยู่
เออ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 
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดช่องนิดนึง
เอ้ย เอ้า เปิดช่องแล้วฉันยิงเอง นี่แน่
บันนี่ช่วยด้วย
กระหน่ำมันเข้าไป เฮ้ย มันติดมันติดนี่เผากันจัดการมันฉันว่าอีกไม่นานมันก็ต้องไม่รอด เชื่อเพิ่ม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 โอ๊ยกระสุนหมด
มันติดจริงด้วยแฮะชายเกิล
นี่ ใช่เลยมันติดห่วงยาง เฮ้ ทีนี้เราก็แค่จัดการมันให้หมดใช่ก็ว่าถ้าเราจัดการมันได้เราก็จะชื่อ คงได้กลับบ้านน่ะ นี่ RPG RPG
อุ้ยเลือดมันเหลือนิดเดียวจริงด้วยชายเกิล
โอ้เหลืออีก260,000โอ้โอ้มันหลุดมาแล้วเอ๊ะอยู่ตรงไหนอะ โอ้ โอ้ยกลัวร่วง เอ๊ะนี่แน่ เอ๊ะ โอ้แต่เลือดมันค่อยๆฟื้นฟูน่ะมันกำลังจะเต็มหลอดอีกแล้วเฮ้ย
ไม่
จัดการมัน
ยิงต่อไปเรื่อย
โอ้ RPG หมด RPG หมดแล้วโอ้ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้ยไปไหนแล้วน่ะโอ้มาอยู่ใกล้เราแล้ว
ๆนี่มันอยู่
โอ้ฉันหวังอย่างเดียวว่ามันจะไม่กระโดดขึ้นมา
โอ้ โอ้มันไปไหนแล้วอะ
เอ๊ะหาย
มันเข้าไปในกำแพงได้เหรอ
โอ้โอ้
โอ้บันนี่งงแฮะ
เอ๊ะหายไปไหนแล้ว โอ้ โอ้
เอ้า อยู่ไหนอะ ลงไปดูไหม
เอ๊ะ ชึบ ฉันว่าอี
โอ้โอ้มันอยู่ข้างหน้า
กไม่นาน
นี่ไงชายเกิล
โอ้
มันติดอยู่ตรงนี้
<laughs> โอ้โอ้ถ้ามันเข้าไม่ได้แบบนี้ก็เป็นเป้านิ่งของเราแล้ว โอ้ย โอ้ยิงจนไม่เหลือกระสุนให้ยิงแล้วเนี่ย นี่เล็ง ยิงเข่า ยิงเข่าให้เข่าเจ็บอะเชอะเอ้ยอะเชอะ อะเชอะ เอ้ยเล็งโดนทุกจุดนี่ เชอะ เออ นี่จัดการมันใกล้จะไม่รอดแล้วบันนี่เหลือเลือดแค่เฮ้ยค่อยๆเลือดค่อยๆลงเลือดค่อยๆลงไปเรื่อยๆเฮ้ยใกล้แล้ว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 
นี่เป็นเพราะทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์เลยทำให้กระสุนของเรารุนแรงยิ่งขึ้นน่ะโอ้โหขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้
ใช่ จ้า
ว้าว
เราจัดการมันได้
นี่เป็นกบตัวที่เราจัดการได้และไม่ไหม้ด้วยนะเนี่ย <chuckles>
โอ้ ฮ่า ฉันว่า จบสิ้นแล้วภารกิจวันนี้
เย้ ว้าว
โอ้ สุกถูก
ไชเกิลล่างมันกำลังลอยขึ้นข้างบน
มันถูกส่งขึ้น ออกจากเขาวงกตแล้ว เฮ้ย เอ้ยดูโอ้มันขึ้นไปทางนั้นมันนี่เราต้องกลับขึ้นไปทางนั้นด้วย
ว้าว เฮิบ ไปด้วย ว้าว
ไปด้วย